เออเอาเรียงมาเลย
ขอเก้าอี้ให้พ่อนั่งหน่อย
ขอเก้าอี้ตอนหนึ่งครับ เดี๋ยวนะ
ผู้ใดสิไป
เอาลูก
ครูจะกลับกทมครูประยุทธ์จะกลับกทมครับ
กลับไปทำไมลูกยศบ้านอยู่เนี่ย
อ่าเซตเซตซีมาลาคุณครูก่อนคุณจะกลับเดินทาง เตรียมตัวกลับ นะฮะ เดี๋ยวพี่เปลี่ยนคำสั่งใหม่นิดนึง เซตเซต B อยู่แถวต้าหยองเซต A ไปข้างแถวโน้เร็วเซต A มานี่เออ โอเคครับ เซต C มาเลยลูกมาเซต C มาเร็วแถวนี้ครับสวัสดียัง อ่ะพ่อจ่ายก่อนจ่ายจ่าย B ก่อนอ่ะเอาเซต A ก่อนก็ได้เซต A ก่อนอ่ะพี่ใหญ่ก่อนเซต A ครับ
เซตบีก่อน
เอออ่ะ เอ้ยดอก
ยิ้มกว่าหมู่
อ่ะคู่กันเลยแจกคู่เลยนะครับ A A B นะครับเอาผู้หญิงมาเร็วผู้หญิงมานี่แถวนี้แถวนี้ผู้หญิงแถวนี้รอก่อนอ่ะตั้งแถวรอนะครับแป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวขอ A B ก่อนแป๊บหนึ่งครับ
ใจเสียนะลูก
โอเคได้ได้ได้
ผมไม่เสียอยู่บนเดียวนี้แหละพ่อ
ขอบคุณน้องประยุทธ์นะครับ เดินทางปลอดภัยนะ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับ เจอกันเปิดวงนะ
โอ้ย เบอร์เดียวที่นี้เมื่อไหร่สั่ง
ศิลปินตั้งแถวครับ พ่อแจกแบงค์เทานะครับ
โอ้ยเสียงบ่เอาเด้อบ่ไหวเด้อ บ่ไหวเด้อ มาท่วงนะ
แบงค์แบงค์เขาหารห้าสิบ
แบงค์เทาหารห้าพนาปา
อันเงินแบ่งร้อยนี่พอแจกสิเก็บไว้
ลูกสเก็บไว้ได้พ่อโบ
ได้บ่บู เสสั่งไป
เดี๋ยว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 ให้พ่อมอบให้แต่ละเซตเดี๋ยวพ่อมอบเค้กให้
ถ้าได้เสสั่ง
พ่อทานไม่หมดหรอกเบิร์ดนี้แล้วก็ได้ไปตรวจเบาหวานทันแล้ว
ถ้าคุณ ถ้าได้เส
มีคนขโมยเค้กค่ะ มีเด็กขโมยเค้ก เค้กวุ้นเลย ป้าหยองแกชอบเค้กวุ้น อ๋อ ดูเลขท้ายด้วยนะครับ ดูเลขท้ายด้วยนะครับหวยมักออกนะแล้วแต่ใครจะโชคดี
ร้อยคนร้อยเรียกเนาะ
เออแล้วแต่ดวงด้วยพ่อ
ชื่อหาหานี่ละเนาะ
แล้วแต่ดวงได้ดวงไฟดวงมั่น
ชื่อหาหานี่ละเนาะ
ใครไม่เหนื่อยเวียนสองรอบก็ได้นะครับ
หลายรอบคนเนี่ย สู้ตาย
เซต C ตัดเป็นสองแถวครับเร็วเซต C ตัดเป็นสองแถว ต่อเลยครับต่อเซต B มาเลยเซต C ต่อเซต B มาเลยอ่าเป็นแถวคู่มาเลย เออต่อมาเลยครับ อ่ะต่อ รับเลย เดี๋ยวพ่อจะมอบเค้กให้นะครับบ้านไหนทีมไหนค่อยมารับพี่กล้วยนับเค้กให้หน่อยมีกี่ก้อนนับเค้กให้ไอ้นะมีแต่ก้อน มีกี่ก้อน <laughs> นับเค้กให้หน่อยมีกี่ก้อนครับ เอาหยองไปหนึ่งก้อนบ้านต้าหยองตัดนะครับบ้านเลขที่สิบสองตัดแล้วนะ เหลือกี่ชิ้น โอเคยังได้อยู่อีกได้บ้านละก้อนอยู่นะครับได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้ แล้วแต่พ่อจะเลือกนะ พี่กล้วยอันนี้ออกซะ พ่อศิลปินรับไหมครับจ่ายไหมครับ ศิลปินพ่อก็ให้นะครับเชิญเลยครับพี่พี่ศิลปินเชิญเลยครับต่อแถวเลยครับ รับเงินขวัญถุงนะครับเชิญครับ
ห้องชุดด้วยลูกห้องชุดด้วยไหม
พี่พี่ห้องชุดด้วยนะครับห้องชุดด้วย
พ่อแม่สิได้เหมือนสุพจน์หนูอาจจะพ่อหน้าดนตรีพ่อไม่ใช่
พี่พี่ห้องชุดด้วยนะครับ อันนั้นฟรีแถมมาเลย อันนั้นแถมเดี๋ยวของบ้านเดี๋ยวให้พ่อเราแจกอีกรอบหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านเตรียมมารับเค้กนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับ
นักดนตรีถามพ่อนักดนตรีด้วยไหม นักดนตรีด้วยไหมเดี๋ยวเขาน้อยใจ
คุณนอนหรอวะคุณนอนหรอวะ
ไม่รู้
คุณนอนไปหรอ
ถามพ่อมึงก่อน
เชิญพี่พี่ห้องชุดเลยนะครับเชิญเลยครับ
ยังสิได้ก้อนหมูแด่
ขวัญถุงขวัญถุง
อะไรครับ
เอาไปมันออกแม่แพ้ลูกเด้อมันออกแม่แพ้ลูกเด้อออกแม่แพ้ลูก เอาเป็นออกออกให้ออกแม่แพ้ลูก
อัพหยองบ้านเอ่อแก๊งแก๊งลูกหมูเอากระเช้าพ่อไปเก็บเร็ว
เอาหลุดนอนรับไปหมดเหมือนหรอบ่
แก๊งลูกหมูครับเอาไปเก็บที่ห้องเอาไปที่บ้านพ่อก็ได้ปะ เอาไปบ้านพ่อเลย อยู่ไหนครับ เอาไว้กระบะมิซูเอาแก๊งลูกหมูมาครับเร็วๆมาเก็บกระเช้าไปให้พ่อเร็ว เอาเคลียร์พื้นที่ครับเร็ว
รัดเขา อันนี้ก็ได้สองต่อป่ะเนี่ยอันนี้คือศิลปิน <laughs> ศิลปินด้วย
ผู้ใหญ่บ้าน สิบสอง หมู่บ้านมาเข้าแถวรับเค้กครับ ตัวแทนมาเลยครับ ตัวแทนครับ พี่ๆศิลปินประจำบ้านก็ได้ครับ หัวหน้าบ้านมาก็ได้ อ่าผู้ใหญ่บ้านแต่ละบ้านมารับเค้กครับ